พี่คอมครับพี่คอม
เออว่าไง
พี่รู้สึกยังไงกับคลิปวิดีโอของพี่ที่มันดังอยู่ตอนนี้ครับ
<laughs> มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ
รู้สึกแปลกๆเลย
เหมือน เหมือนเป็นกระแสหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะกระแสให้
เหมือนเป็นกระแส
โดนแบบว่าคน ไม่เคยใช้ถุงยางอนามัยเลยไม่รู้ว่า
อ๋อไม่เคยใช้เลย
อยากใช้เนาะถ้าใช้แล้วนะมัน
มันยังไงพี่
แก้วน้ำจะแตก
โอ้แก้วน้ำจะแตกโอ้
ข้างใน แก้วน้ำแตกแตกในถุงยางเลย
เออโอเคพี่แล้วเม
อืมื่
อกี้พี่จะไปไหนนะ
อ๋อจะไปทำธุระน้องอุ้มซะหน่อย
จะไปทำธุระน้องอุ้ม
เออ
น้องอุ้มอะไรพี่
เออ ปลาฉลามลองว้าวว่ะ
ไปฉลามลองว้าวมันคืออะไรพี่
ชาร์กว้าว
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
<laughs> งงเลยดิ
ประจำเหรอพี่
เอาไม่เคยดูเลยใช่ไหมไอวิดีโอที่ใจสัมภาษณ์อะไอเงี้ย
อ๋อวิดี
<laughs> โคราช
อ๋อวิดีโอที่ไปสม
ชาร์กว้าว
อ๋อ
ชาร์กว้าวชาร์กว้าว
อ๋ออย่างนี้
ไอที่จะซับ <laughs> งงไหม
เออ
รู้ไหม
อ๋อผมไม่งงแล้วแหละพี่ ผมเจอวิดีโอของพี่ผมก็กระจ่างแล้ว
ชาร์ก
<laughs>
ชาร์กว้าว
เออตอนนี้พี่รู้สึกยังไงที่พี่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังกว่าเดิมครับตอนนี้
<laughs> เป็นการเช็คเรตติ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะ
อ๋อแล้ว งานหน้าที่จะถึงเนี่ยก็เป็นงานขอนแก่นใช่ไหมพี่
น่าจะใช่นะ
พี่คิดว่าพี่จะใช้ท่านี้บนฟลอร์ไหมพี่ตอนที่พี่ออกไปโชว์อะพี่จะใช้ท่านี้ไหม
ชะท่าอะไรล่ะ
ท่าปลาฉลามพี่อะ
โอ๊ย อย่าเลย
ทำไมอะพี่
อย่าเลย มันอุจจาดยังไงไม่รู้วะ
มันอุจจาระยังไงไม่รู้อะพี่ พี่
อุจจาดจริงๆอ่ะ
พี่เปิดเผยแล้วไม่ใช่เหรอ
อู้ อู้
<laughs> อ่า
อู้อู้โอ้
โอ้โหคนดังขนาดหาวยังมีเอฟเฟกต์
เออ เสียงจริงๆอ่ะ
เออโอเคพี่ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
เอาไหวเหรอ เออ
เออ
พี่ไปทำธุระพี่ก่อนก็ได้นะ
เออ
ไปทำธุระ
อยู่ต่อหรือเปล่า
อยู่ต่อครับอยู่ต่อไปทำธุระก่อนก็ได้
อยู่ต่อใช่ไหม
ครับ
กินกาแฟก่อนไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรพี่
เอาสักหน่อยถือสักแก้วเหอะกาแฟอะ
โอ้โห ผมไม่เป็นไรพี่จะไปทำอะไรนะ
เอา อะอะไรนะ
พี่จะไปไหนนะ ตอนเนี้ย
ปลาฉลามลองว้าว
อ๋อตอนนี้พี่จะไปฉลามร้องวาวใช่ไหม
ไปหาปลาฉลามมันจะมาลองว้าวสักหน่อย
อ่ะไปเลยพี่จัดเต็มเลยพี่
เออ เออ
<chuckles>